บริษัท Dream Express เด็กนะคะ แล้วก็ทาง Studio ค่ะ ได้นำเข้าภาพยนตร์เรื่อง One Piece Film Gold นะคะ เข้ามา จัดฉายในประเทศไทยค่ะ อย่างเป็นทางการในวันที่ 25 สิงหาคมนี้ค่ะ จนถึงวันที่ 31 สิงหาคมค่ะ ซึ่งจะฉายทั้งหมด 7 วันนะคะ เป็นเพียง 7 วันเท่านั้นที่แฟนๆของ One Piece เนี่ยจะได้เข้ามารับชมกันค่ะ ซึ่งครั้งนี้เนี่ยเป็นครั้งแรกของเมืองไทยนะคะ ที่จะมีการนำแอนิเมชันประเทศญี่ปุ่นเนี่ยเข้ามาฉายในรูปแบบของ 4DX ค่ะ ให้แฟนๆเนี่ยได้สัมผัสประสบการณ์ใหม่ของการชมภาพยนตร์ค่ะ
ค่ะมีอะไรพิเศษ มากไหมคะใน
ค่ะ
ค่ะ
นอกจากนั้นค่ะยังเป็นครั้งแรกของคุณซันนี่นะคะที่จะเข้ามาพากย์เป็นบทกริวเตโซโลค่ะตัวร้ายตัวเอกของเรื่องนี้ด้วยค่ะก็เป็นครั้งแรกของคุณซันนี่เช่นเดียวกันค่ะกับการรับบทเป็นนักพากย์เสียงของการ์ตูนนะคะแล้วค่ะแล้วก็
ค่ะแล้วคนอื่นๆล่ะคะ
คนอื่นๆก็ยังมีในส่วนของน้าต่อยค่ะที่เข้ามาช่วยพากย์ในบทของเลสแม็กค่ะก็เชื่อว่าแฟนๆของน้าต่อยเองเนี่ยน่าจะอยากที่จะเข้ามาฟังผลงานของน้าต่อยอีกครั้งหนึ่งค่ะในโรงภาพยนตร์ รวมถึงครั้งนี้ภาพยนตร์ One Piece Film Gold ค่ะ เรามีการ์ตูนค่ะฉบับที่ 777 ค่ะ เป็นฉบับพิเศษที่จะมีให้เฉพาะเพื่อนๆที่ซื้อบัตรชมภาพยนตร์ของ One Piece Film Gold เท่านั้นค่ะ ซึ่งเรานำมาแปลเป็นภาษาไทยให้แล้วด้วยค่ะ
อยากให้เชิญชวนให้เหล่าคอการ์ตูนวันพีซเนี่ยไปดูในโรงภาพยนตร์
ค่ะก็อยากจะขอเชิญชวนแฟนๆของ One Piece ทุกท่านนะคะ มาร่วมชมภาพยนตร์ One Piece Film Gold ในครั้งนี้ด้วยกันค่ะ ซึ่งจะฉายในเมืองไทยเนี่ย 7 วันเท่านั้นนะคะ 25-31 สิงหาคมนี้ในโรงภาพยนตร์ที่ร่วมรายการค่ะ